สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาท่านมาชมสิงโต ตอนนี้เขาก็รอที่จะกลับบ้าน ก็จะนอนรอ มันจะมีรถลูกค้าคันสุดท้ายกำลังเข้าจากโซนยีราฟแล้วก็มาโซนกวาง ปลายทางก็จะเป็นสิงโตและเสือ ตอนนี้เขาก็รอกลับบ้าน เขานอนแบบน่ารัก บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้แหละ ความน่ารักของเขานี่เราก็รู้ รู้เวลาที่จะได้กลับเข้ากรงนะครับ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN